สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า <laughs> มื้อนี้แพทย์สิพาพ่อแม่พี่น้องมาลงทะเลอีกแล้วจ้ะ <laughs> ตอนนี้กำลังนั่งอยู่ริมทะเลนะจ๊ะนั่งอยู่เทิงสะพานพี่น้องจ้า อันนัดกับพี่พรไว้พี่พรรักฮักกันมาหอดแพทย์มาหอดก่อนว่าเฮือนแพทย์อยู่ไกล เลิกงานเร็วจ้ะก็เลยหาแนวสิมาเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเพราะว่ามีอันแฟนคลับหลายๆคนก็มักอันกิจกรรมตกปู จังซี่เนาะแพทย์ว่าสิมาตกปูสอนกุ้งจ้ะพี่น้องกุ้งนี่แพทย์บ่มั่นใจได้อน้ำบ่ลง น้ำบ่ค่อยลงกุ้งจะสิสอนได้บ่ได้แต่ว่าเฮามาลองตกปูกันเนาะพี่น้องจ๋าลมก็แห้งแห้ง ลมเข้ากล่องคักบ่ น้ำก็ใสอยู่เด้ มาแล้วลมนะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว <laughs> ลงได้ไหมพี่ เบื่อลมพ่อแม่พี่น้องแม่พรแล้วมาหอดแล้วแพทย์แต่นั่งสวยอยู่ริมทะเลอีกแล้วพี่น้อง <laughs> นั่งอยู่ผู้เดียวกลัวพี่พรสิมา ไปเก็บปักหอยมาไว้ถ้าเป็นเหยื่อกับปูจ้ะ
ได้ไหมเนาะ
มาพี่พรให้แพทย์รับไหมคะ นี่ พ่อแม่พี่น้องจ๋าอุปกรณ์ตกปูนะจ๊ะ เชือกกับไม้นี่ผาแค่นี้แหละพี่น้องเอ้ย กิ้งมาเลยกิ้งมาเลย <laughs>
เอามาตบปู
ก็มันดูดิน้ำไม่ลงอ่ะมันจะซ่อนได้เหรอกุ้งแฟนแพทแกบอกว่า คนเช็คน้ำไม่รู้เช็คยังไงมาแล้วพี่น้องแม่พรมาแล้ว
สวัสดีค่ะ
แพทน่ะนั่งสวยอยู่คนเดียวเห็นไหม
โอ้โห
ตั้งคนละมุมเลยคนละฝั่งเลยพี่พรนี่แพททำมาให้แล้ว
แบบนี้ จ้ะ
ก็แล้วแต่จะเอามุมไหนก็เอา นี่แพททำมาให้แล้ว
ลมมันแรงอีกแล้วอ่ะ
เราก็อาศัยจังหวะที่ลมไม่แรงก็เอา เนาะ
อ๋อขอบคุณมากค่ะเราเอานี่ลงไปได้เหรอมันมาเกาะเหรอ
จ้ะ นี่ วิธีของเรานี่เด้อพี่น้องหอย นี่วิธีของเราพี่พรมาจะทำให้ดูนี่เด้อพี่น้องจ๋าแค่สิทุบบักหอย
อ๋อทุบหอยก่อน
จ้ะ ทุบหอยก่อนพี่พร ทุบให้เขาแตกอ่ะ
แต่เราช่วยออกตัวเยอะ
มันเยอะเกินเหรอแพทกลัวหนาวแพทก็ใส่มาหลายตัวเขาทุบจังสี่แล้วมันบ่พี่น้อง
ใช่ ต้องเอามาเผื่อแล้วหนาว
เขาเอาหอยเป็นตัวล่อนี่แล้วเขาก็เอาไม้หนีผาหนีบจังสี่เลยแล้วเราก็หย่อนลงไปเลยพี่พร
จ้า
ไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่านะคะ
อ๋อยังไม่ได้ลองเหรอ
ยังรอพี่พรอยู่เนี่ย
เอาสิ
แพทนั่งรออยู่
ว่าจะเปลี่ยนใส่
ก็ไม่รีบด้วยไป
ให้สามีแฟนที่นี่เกิดสั้นนะ
เก็บหอย
เอาไปเก็บหอยมา
นี่เอาให้เขาดูนี่
นี่ สั้นกว่าไหมอะไรนั่นเดียวบล็อก
ฮะ
เอาเซอร์
มุสลิง เหรอ
มีฟังอะไรนะครับอ่ะ ไป
ปีที่แล้วแพทก็มานั่งตกสวยอยู่ที่ พี่พรไปเลย ได้แล้ว
ให้แฟน
ให้ลมกับแห้ง
เรามันแรงเกิน
แต่ว่าปูหน่อยเด้อแพทเอาให้เบิ่งซื่อ
ปูน้อยเราก็เอามันกลับลงไปอย่างเก่า
ใช่เดี๋ยวแพทเอาลง
เช่มันฟังอิน ฟังอิน
<laughs>
ที่สุดก่อน
เดี๋ยวให้เอาให้เพิ่นลงอ้ายลงแล้ว เขาสิเอาแต่ size big เด้อจ้ะพี่น้องจ๋านี่ปล่อยเพิ่นลงทะเลคือเก่า เอาใหม่ หาใหม่ ลมมันแห้งเด้อพี่น้องแพ้บ่ได้ถ่ายในน้ำให้เบิ่งวินหัวอย่าอยากเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
ตรงนี้มันจะลึกไปไหม
มันสิวินหัว พี่น้องจ๋าได้อีกแล้วได้แต่อีปูน้อย <laughs>
ไปดูสินะ
ว่ามันโตเก่านั่นบ่ที่ปล่อยลงไปเมื่อกี้แต่อยากหัว
ถ้าเราก็เอานี้หนีบหนีบไหน
โอ้ย เพิ่นก็อยากมากิน นี่ ต้นน้อยๆนึงบ่เอาจ้ะจะเอา size big size big อยู่ไหน
ใช้ที่ไหนมาจริงเลย
<laughs>
นี่ได้ลองให้ฟัง
ลองดูซิใครจะหมานใครจะหมาน
นี่ ลำบากมันขึ้นไปแล้วมั้ง <laughs>
ลมมาเป็นช่วงๆพ่อแม่พี่น้องลมมาเป็นช่วงๆจ้ะ
มันจะกระโดด
มาดามกันนั่งอยู่ในนี่เบิ่งบรรยากาศพี่น้องบ่ได้ปูกับว่าเป็นหยังพามาม่วนๆมาเอาบรรยากาศเด้อ
เนาะ เอาบรรยากาศเหลือตรง
พี่น้องจ้ะม่วนๆ
หาที่อื่น
แพทก็จัดให้แฟนคลับเรียกร้องมาแบบแต่ว่าก็จัดให้ทีละนิดทีละหน่อยเพราะว่า สู่คนสู่อันแบบว่าต่างคนต่างมาคนละแบบก็จัดให้ทีละนิดทีละหน่อยจังซี่นะ
จริงๆเราลงน้ำไปซ้อนเราก็ได้เรามีชุดอ่ะ มันอยู่อย่างนั้นแหละปูอ่ะ
ใช่ไหม
จ้ะไม่ต้องนั่งตก
พี่พรลองเนี่ย
ได้เดี๋ยวพี่จะลอง
<laughs> เพิ่นได้เพิ่นพี่พรลองดิเพิ่นว่า แพทก็อยากนั่งตกเอาบรรยากาศไงพี่พร
เพราะเรามีชุดไง อ๋อใช่นะ ก็ได้บรรยากาศ
แต่ความจริงมันต้องน้ำนิ่งนี่วันนี้น้ำไม่นิ่งเลย แฟนแพทแล้วเช็คน้ำให้จังใดบุ มั่วซั่วค่ะพี่น้องเอ้ยคนเช็คน้ำก็ได้
มันต้องร้อนๆด้วยเนาะ หนาวเมื่อกี้ลมมันแรง
ความจริงปกติถ้าลมไม่แรงอ่ะมันเห็นตัวปูใช่ไหมพี่แล้วมัน
ใช่
เวลาปูมากินอ่ะเราจะเห็นเลยนะ
ตอนนั้นเข้ามาทางนี้ปะ
ตรงนี้แหละพี่เนี่ยจำเนี่ยแล้วก็พี่พรเข้าตรงไหนเมื่อกี้ที่ว่าเข้าผิด
อ๋อพี่เลยไปนู่นมาพี่มาทางนี้ใช่ไหม
เออ
GPS ส่งพี่มาทางนี้ไม่ใช่ส่งมาทางเก่าเรา
เออ แล้วพี่ก็เลยไปนู่นอีก
เลยไปทางถึงสะพานถึงจะจำได้ถึงได้ย้อนกลับมา
อ๋อ
โอ้
อ๋อพี่พรหมายถึงสะพานนี่
ไม่ใช่เอาสะพานตรงนี้
อ๋อสะพานเออแสดงว่าพี่พรไปทางนั้นเพราะว่ามันมาทางนี้พี่พรมา
โอ้ย
ติดยังพี่อ่ะ
ว้ายหลุดไปแล้วหอย
เอาใหม่เอาใหม่
ว้ายเรา หอย นี่บอ
นั่นแหละเอา
แม่เดี๋ยวไปเก็บเดี๋ยวพี่ไปเก็บ พอก่อน
แค่นี้แค่นี้ก็พอแล้ว
เยอะ เยอะกว่า ขอโทษนะคะบังกล้องป่ะน่ะ หอยหลุดนะคะ
พี่น้อง มาแล้วตัวนี้ตัวใหญ่เติบความจริงถ้าตัวใหญ่ๆเราต้องเอาไอ้สวิงมาช้อนด้วยนะมาแล้วจ้าอู้พี่น้องได้แล้วไซส์นี้ก็โอเคไหม
ก็โอเคอยู่
เอาไปตำส้มตำเนาะพ่อแม่พี่น้องได้แล้วเด้อจ้ะปูจ้ะปู ลงไปสิจ้ะ ว่าแม่นตัวเทียนปล่อยไปน่ะบ่ <laughs> ตัวเดิมหรือเปล่าที่มันกิน
เอาลงต่อ เดี๋ยวไปขอ
เอาสิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งระหว่างรอปูเด้อพี่น้องเด้อ ดูบรรยากาศไปด้วย
นั่นน่ะมาแล้วอ่ะ อันนี้ก็เล็กไปปะ
อ้าว แม่พรได้แล้วก็แล้วแต่พี่พรจะกินใส่ส้มตำ
เล็กเล็กจ้ะ มันเล็กเกิน
พูดถึงอย่างนี้ก็ใส่ส้มตำได้นะพี่พรแม่พรเราได้แล้วพี่น้องจ๋า
มันเล็กเกิน โอ้ยน่าสงสาร
ไม่เอา
กินหอยใหญ่เลย
ปล่อยเออไม่ได้กินแล้วหล่นไปแล้ว
เอาปะ เอาสิ
<laughs>
หล่นไปแล้วจ้ะสายไปแล้ว
ข้าแต่ อันนี้กันอีปูหล่นนี่จ๋าจ้ะนี่จ้ะบรรยากาศเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าริมทะเลจ้ะฉันนั่งตกปูอยู่ริมตลิ่ง <laughs> แปลกใจจริง
ริมตลิ่ง แปลกใจเสียจริง
ทำไมปูไม่กินเหยื่อเพราะว่าลมแห้งจ้ะพี่น้องเบิ่ง
เดี๋ยวก็ ตกน้ำเดี๋ยวก็ดูนะ
เบิ่งลมเด้อจ้ะเด้อนะ น้ำแล้วบ่นิ่ง พยากรณ์อากาศผิดแฟนแพทพยากรณ์อากาศผิดขนาดเลยพี่พรเนี่ยน้ำก็ไม่ลงดูสิ
บรรยากาศ
แกบอกว่าน้ำลงเนี่ยละน้ำลง กุ้งก็บ่ได้สอนอีปูก็จะสิเป็นจังไดมาลุ้นกันนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวได้
จอบเบิ่งดูกินละไป เอ้ามาอีกแล้วพี่น้อง
นี่
เออ
ตัวเมื่อกี้นั่นแหละ
ตัว <laughs> พี่พรมาตัวเมื่อกี้นั่นแหละของพี่พรพี่น้อง
ตัวเล็ก ตัวเล็ก
อาจจะใช่นั่นแหละ โอ้ยเอาไปก่อนถ้าได้ตัวใหญ่เดี๋ยวค่อยปล่อยเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ได้แล้วจ้ะตัวที่สอง มันแล้วมันแล้วตัวใหญ่ๆไปไหนหมดเนี่ย
นี่
มาเด้อมากินเหยื่อ
โอ้ย
อุตส่าห์ทุบมาให้แล้วได้นี่ ราชรถมาเกยถึงที่แล้วมากินมากิน กล่องคือเหงยคือเปิดเถอะ <laughs> ตอนนั้นแพทมากับแฟนแพทใช่ไหมพี่ แฟนแพทแกก็ถ่ายตอนตกตอน <laughs> จ้ะ
เนอะ ดีมีคนถ่ายให้
แกถ่าย เวลาปูมากินแกก็
ได้นี่ แค่ใส่ชุดนี้เหรอ
ใช่ไหมพี่ อุ่นดีด้วย
เอออุ่นดี อันนี้มันสำหรับหน้าร้อนนะ แต่อันนั้นหน้าร้อนมันจะร้อนไปนะ
ไม่ร้อนอุ่นเลยแหละ เพราะว่าเราต้องลงน้ำอยู่แล้วไงพี่พร โอ้ยบ่ได้กินแล้ว โอ้ยปลาดาวก่อน ตอนนั้นปลาดาว
ปลาดาวมากินอ๋อ
ตายนั่นน่ะตัวนั้นน่ะ เพราะเขาลอยอยู่
ที่จะลองลองซอ
ไปเลยพี่พรไปเลยตั้งกล้องแล้วก็พี่พรตั้งกล้องให้ได้มุมแล้วพี่พรก็ลงเลย
มัน
เอาโลดสวิง
มันรอด นี่
ที่ซ่อนพุ่มก็มีลองไหมล่ะ
มันคงไม่รอดหรอก จ้ะเดี๋ยวแป๊บ
เออ
เอานั่งเอาบรรยากาศแป๊บนึงก่อน
เอาไปยังกัน <laughs> ลมก็ไม่ได้ไอ้นี่เท่าไหร่นะลมก็นิ่งๆแบบ
เดี๋ยวจะนั่งเอาบรรยากาศแป๊บนึงนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวจะลงไปขอ
มาเป็นห่วง
ว่ามันไม่ได้เลย แค่ประหยัดเอา มันไม่
พ่อแม่พี่น้องโตใหญ่มากแล้ว มาเด้อมาเด้อ ว้ายหลุดหลุด
โอ้ยอย่าหลุดอย่าหลุด
อย่าหลุดนะ เดี๋ยวค่ะเบิ้งเด้อจ้าพี่น้องจ้า ว้าวตัวใหญ่ นี่นี่นี่มาแล้ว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 พี่น้องจ้านี่นี่ตัวนี้ตัวใหญ่เติบอยู่เด้อจ้านี่เห็นบ่ นี่นี่ นี่นี่เห็นบ่ <laughs> ตัวนี้ไซส์นี้ใช้ได้อยู่พี่พร พี่พรเอาไปให้พี่เอนะ <laughs> เอ้ยเอาไปให้พี่เอ เอาไปให้พี่นัทนะ ให้พี่นัทแกดองกิน พี่น้องจ๋าตัวนี้ใหญ่เติบอยู่จ้ะ
ใช่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว พ่อแม่พี่น้องมาอีกแล้วมาอีกแล้วอู้ตัวใหญ่ตัวใหญ่เว้อตัวใหญ่ตัวใหญ่พี่พร
ตัวใหญ่ เอาดู
อู้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่มาก มาแล้วมาแล้ว
โอ้ใหญ่จริงๆกันยัง
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
โอ้โหนั่นไงมันหลอกเอาเหยื่อเข้าไป
พ่อแม่พี่น้องนี่นี่เบิ้งเบิ้งเลยจ้ะเด้อนั่น เอ้ย
มันหลอกเอาเหยื่อเข้าไป
นี่ เนี่ย เห็นบ่จ้ะ นี่พ่อแม่พี่น้อง
มันหลอกเอาเหยื่อเข้าไป
ตัวนี้ตัวใหญ่ตัวใหญ่เรามาแล้ว ตัวใหญ่เรามาแล้ว ก็บ่ใหญ่ปานใดแต่ไซส์ใหญ่กว่านี้ก็มีนะพี่พร
จ้ะ
แดดร้อนๆน่ะเขาถึงจะออก
ใช่
อันนี้ก็ไปตำส้มตำในกัน
อ๋อ
ไปดึงไปดอง นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องมาแล้วมาแล้ว เริ่มมาแล้วได้จักตัวแล้ว ได้สี่ตัวแล้ว สี่ตัวแล้ว นี่เหยื่อเฮา <laughs>
เรือค่ะ
เหยื่อ
เดี๋ยวให้เขาไปก่อนให้เดี๋ยวเราลงเลยลงลุย <laughs> เฮ้ยต่อให้ก่อน
ต่อให้ก่อนเดี๋ยวลงเลยใช่ไหม
เดี๋ยวเราลุย
แฟนคลับบอกมาครบทีมเลย ที่คลิปที่แพทลงไปเมื่อเช้าขาดพี่จอยเขาบอกงี้
จอย เออค่ะจอย
จอยเสียงเจ้าเจ้าเจ้า แกอยากไปด้วยอยู่นะเมื่อวานนะที่เราไปกันอีกอ่ะ
ที่นู่นนะ
เออ แต่ว่าแกไม่ว่าง
ที่เก็บผักขมอ่ะนะ
เออ แกไม่ว่าง
ยุ่งแล้วเขาก็ไม่ตอบเขาก็จะตอบข้อความเนาะ น้องแพทไปไหมงานเขา จัด3 วันเราเลือกไปวันใดวันหนึ่งใช่ไหม นี่ไง
เขาจัดแกจัดวันเสาร์
อ้าวเขาบอกว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์เขาว่าอย่างนี้
ไม่อันนั้นแกย้ายของของแก
อ๋อ
เออ พี่จอยแกไม่ค่อยตอบคอมเมนต์แกไม่ค่อยดูโทรศัพท์
แล้วก็จะจัดเอาวันเสาร์
นู่นแกกลับบ้านแกถึงได้ดูทีเดียว
อ๋อ นี่แกก็ทำงานอยู่เลย
จ้ะแกทำงาน
มันไม่ชวนมาด้วย
ไม่ได้ชวนแหละเพราะว่าอยู่คนละแผนกนะพี่พร
มันกระโดดงาน <laughs> อ๋อ ก็หนีมาเลย
โรงงานเดียวกันแต่อยู่คนละแผนก
เขาคงมีงานอยู่มั้งเนาะ คุยตลกหัวเราะก็เฮ้อเฮ้อเฮ้อชอบหัวเราะ
งานก็ไม่
หัวเราะตลก
เสียงนี่สุดยอด
เออ
ขาเป็นเตะแต่เหยื่อ พุ่มนี้รู้สึกว่าเหมือนจะเยอะ <laughs>
ตรงเนี้ยเอาหมดเอาช่วยเอาไป
แล้วพี่น้องต้นนี้ต้นน้อยๆหนึ่ง แต่สิไปต้ม
อ้าวของพี่ก็มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ไหนอ่ะอ้าว
โอ้ยเล็กเกิน
เล็กเกินให้ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องดู นี่
เล็กเกิน
ไปต้มจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดต้นหน่อยๆ
เดี๋ยวตอนไม่พอไม่เอา
กินมันหมดเลยนะพี่พรมันนะ
นี่เอาไหมอะน้องแพทเอาไหม เนี่ย
แพทจะให้พี่พรเอาไปให้พี่
อ๋ออันนี้มันเล็กเกิน
เอาปล่อยไปไกลๆพี่พรเดี๋ยวมากินอีก
อ้าวเออลืม
<laughs> มันก็มาเหมือนเดิมแล้ว
จะ
ถึงจะปล่อยไปไกลเนาะ
เนาะมันก็คงมา
มาแล้วของมีขา <laughs> ก็ไต่มาเรื่อยแหละ
มาอย่างเร็วเลยเดี๋ยวมันจะยาว
ได้ยินเสียงคลื่นบ่พี่น้องลมแห้งอีหลีจ้ะ
ไปจ้ะ
พ่อแม่พี่น้องสิเปลี่ยนแผนแล้วบ่ไหวเพราะว่าหยังลมมันแห้งแล้วบ่ขึ้น นี่ ได้อยู่ 3-4 โตหนึ่ง เอาไหมพี่พรหรือว่าปล่อยเข้าไปเหอะพ่อแม่พี่น้องมันหน่อยโพดสิบ่เอาเด้อสิปล่อยลงทะเลจ้ะได้ 4-5 โตนี่ล่ะเดี๋ยวสิพาไปเลาะป่าต่อเด้อนี่ <laughs> ปล่อยลงคืนสู่ทะเลเพิ่นหน่อยโพด บ่พอเอาไปกินจ้ะ แล้วไส้เพิ่นบ่ค่อยใหญ่ปานใดพี่น้องเบิ่งไส้ปกติมันไส้บึ้มส่ำนี่เด้อ ลงไปอยู่ในทะเลเหมือนเดิมนะจ๊ะ
จ้ะ
เดี๋ยวพาลงป่า
เดี๋ยวเรา เนาะ พูดมา
ตัวนี้ต้นไหนน้อย
อ๋อระวังลงค้อน
บักหอยแพทก็สิปล่อยลงทะเลจ้ะ
โอ้ยจะได้บรรยากาศเนาะ
ใช่ แต่ว่าแม่พรเราสิลงแล้วเราอยากลองให้เราลงเบิ่ง <laughs> พ่อแม่พี่น้องเอ้ยพ่อกฐินอีกแล้ว แพทต้องเก็บได้นี่ เก็บจักหน่อยเนาะเพราะว่าหยังพี่น้อง อัน นี่มันแต่ว่าพี่พร แฝดมันคล้ายๆแฝดเขาไหมเนี่ย น่าจะไม่ใช่แฝดเขาจะเป็นแบบว่าดอกเยอะๆเรียงๆกันเนาะ
เหรอ
เออ
แต่แล้วนี่ไงมันดอกเรียง
อันเนี้ยมัน
อันนี้มันก็ดอกเรียงกันอยู่นะ
เรียงกันแต่ว่ามัน เออเนาะ
เอาไปดูที่บ้าน
พ่อแม่พี่น้องบ่มั่นใจเด้อนี่ว่าเป็นแฝดหญ้าตั๊กแตนบ่เพราะว่าเห็นดอกเพิ่นคักๆเบิ่งติล่ะแต่ว่างามหลาย <laughs> นี่พี่น้องเบิ่งซอยกันแหน่นี่ แม่นว่าอันแม่นกฐินโอ้ยจะแม่นเว้าผิดหญ้าตั๊กแตนให้กฐินเว้าผิดพี่น้องเอ้ย
ชอบพูดยาตั๊กแตนอย่างนี้เลย
มันสับสนกันอยู่หั่นแหละนี่อุ้ยงามคัก นี่
งามหลายเดี๋ยวเผื่อเก็บไป
อุ้ยยอดอวบๆทั้งนั้นเลย
แปด
ยอดอวบๆพี่น้องจ๋า มีแต่ยอดอวบๆทั้งนั้นเลยนี่
จริง
ป๊าด โอ้ยงามคัก อวบมากจ้ะ มองพี่พรละพรแล้วกำลังเก็บ เดี๋ยวแพทย์จะเข้าไปดูของคุณทยา คุณทยาเขามีเปรียบเทียบให้ดูอยู่พี่พร
จ้ะ อ๋อจ้ะ
จ้ะทั้งแม่ขวัญทั้งหลายหลายหลายช่องอยู่จ้ะ
จ้ะ
ของพี่แดงด้วยอุ้ย
อ๋อเนาะ
สวยมากเลย
ไอ้ที่เราเก็บไปเมื่อวันนั้นอ่ะ
วันนั้นมันดอกมันไม่ได้เยอะขนาดนี้นะพี่พร
เฮ้ยแต่ใบมันใหญ่กว่านี้นะที่เราเก็บกัน
พอกันใบพอกันแต่ว่าพูดถึงดอกอ่ะ
พอกันเลย
คือวันนั้นที่เราเก็บดอกเขายังไม่เห็นชัดไงพี่พร
เออเนาะ
โชคดีนะแพทยังไม่ได้กินอ่ะ
ดม
กินก็คล้ายๆกินเหมือนกันกินเดียวกันเลย
เนาะกินไอ้เหมือนกระถิน
นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องแพทกับพี่พรบ่มั่นใจเพราะเห็นดอก มันเป็นเลี่ยงๆเพราะว่าโอ้นั่นโอ้ยโอ้ยโอ้ยน้ำน้ำน้ำพี่น้องเอ้ยน้ำได้เรื่องแล้วน้ำเกี่ยวมืออะไรเห็นบ่นี่นี่
อืม น้ำอืม
นี่ นี่ดอกแล้วคือดกแถปกติถ้าว่ากระถินน่ะเป็นดอกเดียวๆไงพี่พร
เราก็ยืนงง โดนน้ำใช่โดนน้ำตามเลยยืนงง
น้ำตำใครพี่พรหรือแพท
พี่งง
งงแพทเราน้ำตำ <laughs> น้ำมันตำแพทพี่พรแล้วยืนงงพี่น้อง
งงเลย
งามคักงามแนวอุ้ยมีแต่ยอดอวบๆด้วยนี่เด้อ
เนาะ สวย
เนี่ย แต่ว่าตัวนั้นน่ะมันจะเป็นคล้ายๆว่ามันจะเป็นพวงยาวอย่างนี้ใช่ไหมพี่พร
ลองเด็ดไป จ้ะ
แล้วมันก็จะขึ้นเรียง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 กัน แต่อันนี้มันก็ไม่เชิงว่าเป็นพวง
เออ
แต่เราก็ไม่มั่นใจ เดี๋ยวไปเช็คดู
จ้ะ
ไปเช็คดูให้มันแน่ใจแล้วค่อยมาจัดการ
เนาะ
เพราะว่าเขาเยอะอยู่พี่พรหรือไม่ก็มาเก็บเม็ดเก็บฝักเขาได้เลยเนี่ย
จ้ะ ใช่ใช่
โอ้ยไปพ่อแม่พี่น้องจ้าสิได้ไปหาลูกสาว
จ้ะเดี๋ยวจะไปดูโต
จ้ะ โอ้ยจ้ะพ่อแม่พี่น้องเลาะไปเลาะมาพาพี่พรไปกินข้าวกินข้าวแล้วก็ออกเลาะต่อจ้ะนี่นี่นี่
สวยสวยสวย
มาเบิ่งผักกูดไว้ปีหน้าพี่น้องเอ้ยผักกูดน่ะหลายหลายปีนี้มันเอาบ่ทันแล้วจ้ะเนาะพี่พรเนาะ
จ้ะมันแก่มาแล้ว
แก่เบิดแล้ว หลายแห้งเดี๋ยวสิไปเบิ่งพาไปเบิ่งไว้หลายๆป่าพี่น้องจ๋า
แม่
นี่ หลายหลายผักกูด
กินข้าวมาแล้วก็
จ้ะ
เดิน เดินต่อ
งามหลายเดี๋ยวแพทพาลงไปเบิ่งข้างใต้เด้อจ้ะเด้อ
เจอหลายแล้ว
ไม่ทางขึ้นบ้านเขาเจ้าพี่น้อง <laughs> นี่ ผักกูดทำไมถึงชอบมาอยู่อย่างนี้ล่ะจ๊ะนี่ งามหลายจ้ะแต่ว่าเฮาก็ <laughs> แต่ว่าอยู่ในป่าก็มีจ้ะอยู่ในป่าก็มีพี่น้องจ๋าทริปนี่เป็นทริปพาทัวร์เด้อพี่น้องเด้อตกปูก็ได้4-5โตได้บ่พอกิน
แพทเดี๋ยวพี่เอาไม่มีไปไม่ได้เหรอ
ไปได้ค่ะพี่พร พามาเบิ่งป่าผักกูดไว้ มึงติล่ะจ้ะอันนี้หญ้าตั๊กแตนเด้อพี่น้อง หญ้าตั๊กแตนจ้ะตั๊กแตนแต่ว่ามันหังเป็นคนละพันธุ์แหม คนละพันธุ์ก็ที่พี่จอยแล้วเก็บเนาะแต่ว่าอันนี้ก็หญ้าตั๊กแตนคือกันจ้ะ งามหลาย งามเบิ่งติละจ้ะพี่น้องจ้ะ อยู่ใกล้ๆดงผักกูดค่อยนี่แหละ ดงผักกูดก็มันอยู่ใกล้ๆเฮือนคนนี่มากคัก ดงผักกูดทั้งที่ละนี่นะแม่พรแล้วก็อยู่ฝั่งพุ่น นี่อันนี้มันบ่ได้อยู่ในเฮือนคนเด้อพี่น้องเฮามาเก็บได้เด้อเดี๋ยวสิพามาเก็บเด้อจ้ะเด้อนี่ นี่โอ้ย นี่นะดงเล็กๆน้อยๆดงบ่ใหญ่ก็พอเก็บอยู่จ้ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งพุ่นอีกแพทเห็นไว้ แม่พี่น้องแพทสิซักตาย อุ้ยนี่อีกดงหนึ่งอยู่หน้าบ้านเขาเจ้า หมู่เจ้าซื้อมาปลูกคือมันขึ้นเอง เบิ่งเด้อพี่น้องจ๋านี่ขอทายในเด้อนี่พี่น้องเบิ่งเบิ่งผักกูด ปาด ข่อยบ่สนข่อยสิขอหมู่เจ้าเก็บปีหน้า <laughs> นี่บ่แม่นแถวที่แพทเคยไปกับพี่พรเนี่ยจ้ะแถวใหม่เด้อจ้ะนี่งามหลายเด้อให้เบิ่งเนาะโอ้ยพาทั่วเบิ่งดงผักกูดพี่น้องงามคัก ปาดขอทายในเด้อจ้ะเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยงามหลาย มื้อนี้พาทั่วเบิ่งดงผักกูดไปเด้อพี่น้องเด้อปีหน้าจัดเต็มเฮาเก็บ ปีหน้าจัดเต็มจ้ะอันนี้ก็ผักบุ้งฝรั่งสีเขียวเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง นี่ ที่ลำเพิ่นเป็นสีเขียวจ้ะ กินได้เหมือนกันแม่นบ่แม่พร
กินได้กินแล้วจ้ะ
จ้ะแม่พรเรากินแล้ว
กินแล้วกินแล้ว
สีเขียวตอนนี้เราเหี่ยวเบิดแล้วเนาะ
ปีที่แล้วนี่ค่ะ
เฮ้ยนี่ยัง มีที่พึ่งขึ้นอยู่
ปีนี้มันเยอะแล้ว
นั่นนะ ยอดนั่น
ในอีหยังคะ
ปิดรถสิคะแม่พร
เดี๋ยวลงไปปิดก่อน
แม่พร
อ๋อนี่ไงวันนี้ก็เยอะแต่แก่ละ
กฐินเหรอคะ
จ้ะ
จ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผักกูดก็ไปพอแต่ในเฮือนคน อุ้ยเบิ่งผักซี่ล้อมนี่ก็จะแม่นงามคักเด้อพี่น้องจ๋า คลิปนี้พาพ่อแม่พี่น้องวนอยู่กับป่ากับดงกับเขา เบิ่งธรรมชาติล้วนๆจ้ะ เบิ่ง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 ใบผักฟันสิงโตเด้อพี่น้องไปตอนซ่อน สวัสดีจ้ารถ <laughs> โอ้ยนี่กระถินแล้วเฒ่าแล้ว แก่แล้วพี่ พ่อแม่พี่น้องแก่แล้วแก่แล้วจ้ะ พาพี่พรทั่วอีกคือเก่าจะไผผ้าไผล่ะผ้าน้ำกัน ต่างคนต่างผ้าจ้ะพี่น้องจ๋ามวนมวน ย่างเหล่นปลาเบิง นั่นเบิงนี่ไว้ จ้ะ นี่ก็เริ่มมืดแล้วละ เริ่มมืดแล้วจ้ะแพทขับรถมาแพทเห็นหลายหลาย กระถิน มื้อนี้บ่ได้หยังห้องกระตาเลยพี่น้องเอ้ยนี่ ผักกูดก็พออยู่แต่ว่าเพิ่นเป็นผักกูดที่เฮาเก็บบ่ได้แล้วเบิ่งไว้สำหรับปีหน้าเนาะปีหน้าจะเต็มจ้ะพี่น้องจ๋า คลิปนี้แพทก็สิได้ฝากไว้ซ้ำนี่เด้อ คือว่าแบบว่ามาเลาะหาเที่ยวม่วนๆกัน นั่งตกปูแล้วก็ตกบ่ได้ลมแห้งก็เลยพาพี่พรเลาะพาแล้วก็ก่อนสิมาเลาะกันต่อนี่ตกปูแล้วก็พาเราไปกินข้าวอยู่เฮือนอยู่จ้ะ คลิปนี้แพทก็สิได้ฝากไว้ซ้ำนี่เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ แต่ว่าตานี่ก็ยังแนมหาของที่สิเก็บ มีอะไรให้เราเก็บไหมอะไรประมาณนั้นนะจ๊ะ เนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุก like ทุกแชร์ด้วยจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆจ้ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนปลอดภัยเด้อจ้ะเด้อ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะเป็นโรคที่ประเสริฐอันนั้นเป็นแบบว่าเป็นอิหยังที่ประเสริฐแล้วบ่มีโรคมีภัยเนาะพี่น้องเนาะเงินทองค่อยหาเอาทีหลังจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงไว้ก่อนบ่มีโรคบ่มีภัยเนาะจ้ะ เป็นลาภอันประเสริฐจ้ะขอบคุณหลายๆจ้ะสวัสดีจ้า